ฮัลโหล สวัสดีครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดเห็นแก น้ำจิ้มครับ แกโจ๊กแต่นี่ผมของจริงครับ <laughs> มาดูฝีมือ การทำไม้ของคนโบราณครับ เราแค่มือสมัครเล่นกับประสบการณ์ สู้ รุ่น ดังเดิมไม่ได้แล้วครับ เนี่ยคุณพ่อครับคุณพ่อ คนที่ สอนให้ป้อมรู้จักช้างรู้จักเลี้ยงช้างรู้จักรักรู้จักกลัวรู้จัก ตีช้างครับเนี่ยครับคุณพ่อ เนี่ยครับ นี่ไม้ชันหมากับไม้ชันหมา <laughs> ผมไม่อ่านกี้ครับจันนิกดิกกับดูครับน้องเมืองป่าตองครับเอ็นลิบลิ้วเลยครับโนบานครับโนบาน บานครับเล่ลักเล่ง ลั่งเล็กนิดเดียวครับ จันจริงครับ พอมาด้วยครับทนไม่ได้ครับ มาถึงปุ๊บจ่ายไปเอาข้อ ตายรถครับ ขึ้นกี้เลยครับขึ้นกี้ว่าทำแบบนี้แบบนี้ ทำให้ดูเลยครับ ทำให้ลูกดูให้ลูกหลานๆดูครับ นะครับถ้าเป็นเราก็คือ ไม่หันลากกับไม่หันขี้คอครับแล้วก็กลัวไม้จะ หยิกจางครับ กลัวไม้จะ หยิก แทงหนองช้างแทงช้างครับโชงช้างครับ แต่ครับเนี่ยครับ ทำให้เห็นครับทำให้ดูครับ ทีหลังได้ทำเป็นครับ <laughs> โอ้ย เนี่ยครับเมื่อก่อนสมัยก่อนครับทำไม้บ้องไม้ส่งอันตรายยากกว่านี้เป็นรอยเท้าพันเท้าครับ ก็ยังทำมาครับทำด้วยความเข้าใจกับช้างก็ไม่นักไม่เหนื่อยครับ ลากปลายครับ ลากปลายลงเทียนิดนี่ครับ พลายกับตันครับ ไม่ห้านครับเอาคุณพ่อครับไม่ห้านครับ ห้านแต่หัวป้งกันจัง ว่าถือตะข้อครับ ปลายลงไปปลายลงไปครับปลายลงไปเนี่ยแกลงไปเลยไหมนี่แกลงไปเลยไหมนี่
ยกไม่ตัดปลายปี ยก
ยกลงไปเลยเอ้า
ยกขึ้นยกขึ้น
ไป ไป ที่ไหนเลยที่ไหนเลย ไปเลยไป ติดต่อ ครับละลงไปครับ สุดเบอร์ นี่พี่เลี้ยงครับ จันนิกนิกกับจันนิกนิกว้าว เห็นแล้วจะเป็นลมครับ <laughs> มันวิววิวครับ รักช้างมากกว่าเมียครับ มาแล้วครับตัวจริงเสียงจริงครับคุณพ่อแขกหรือคุณพ่อบุญครับ คุณพ่อทีมงานchanghai Thailand ครับมาแล้วครับ ตอนนี้73ย่าง74แล้วครับร่างกายแข็งแรงมากครับ ดูครับ สุดเบอร์นี้ครับ ลาดตรงมาเลยไหม เออ ตายกับตัน ไม่ใช่โลกสวยนะครับ ข้าววกวนมาข้าวอย่างนี้แล้วครับเราโลกผสมครับไม่ว่าสถานการณ์ไหนทำได้เพ่ครับ โลกสวยก็ทำได้ครับ ล้างไม้ก็ล้างได้ครับ ได้งานก็ให้ได้ครับโลกผสมกับได้หมดครับ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนอยู่ได้หมดครับ ต้องอยู่ให้ได้ครับ แล้วก็ไม่โจมตีใครครับ ตรงไปตรงมา ไม่ดีก็คือไม่ดีดีก็คือดีรับได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ตอนนี้พอ ตอนแรกแกไม่เป็นครับ พูดตรงๆ จริงจังจริงใจครับ ไม่หลอกก็ครับนี่คือพวกเราครับ ที่อยู่กันได้ครับไม่จำเป็นต้องหวานกันด้วยเงินครับ ตอนแรกซับรับไม่ได้ครับ อยู่กันไม่ได้ครับ ดูครับ โอนต่ออีกแล้วครับนี่ครับหมายไกลหมดแล้วครับ ไปก่อน นู่นยืนข้างหลังนู่นรีบๆนู่นพลายมาริโอครับ รอไปรับไม้ข้างหลังครับ ตอนข้างหลัง ปล่อยไม่ออกเหรอ บอกแล้วครับ ไม้ช้างถ้าเกิดว่ามายืนดูเฮ้ยวัว มอง ยอดไม้แล้วถ้าผ้าจุบไม่ผ้าจุบแดงไม่หลวงจากวัวแสดงว่าไม่ใช่ไม้ช้างครับ เนี่ยครับจันดิกดิกกับ ลิบลิ้วครับ อู้ เนี่ยครับ แล้วบางคนมาเที่ยวเม้นกันหวาครับใน YouTube ใน TikTok หวา ทำไมไม่ใช้รถทำไม ไม่ใช้เครื่องจักรอะไร บอกอยู่นี่ว่าโควิดโควิดกับไม้ตางไม้ตาง ถ้าอย่างตางซื้อไปนานแล้วครับทำไปนานแล้วเข้าใจมากครับพูดภาษาคนฟังกันรู้เรื่องไม้ครับ ตอนนี้มีทุนอะไรที่เป็นต้นทุนไม่ต้องซื้อไม่ต้องใช้จ่ายอ่ะทำไปก่อนครับ ลำบากครับกับพวกบ้าๆนี่ ควังพระคนไม่รู้เรื่องตัวเองใจมีกินนี่ครับตามท่าเรื่องเพื่อนทั้งเพื่อ ยาวอะแกครับ วัยรุ่นอายแล้วกันนะครับ จับจึกเหนี่ยวเกือบกับ ตอนวัยรุ่นช้างสะบัดไม่ตกครับ ข้างหลังก็ สู้ครับ ไม่กลัว ก้าวใจช้าง รักช้างครับ มาแล้วครับขี่กลับมาแล้ว โดมเลยลองหานะโดม ได้ลองหานะ อยู่บนเนินวันนี้อากาศดีครับไม่ร้อนเลยครับลม พัด อากาศดีมากครับ อยู่เล่นกันบนสั้นเนินบนควนครับบายใจครับ ช้างไม่ดื้อครับช้างไม่ดื้อช้างงานดีครับไก่ก็ขี้ได้ครับนี่เอาแต่ถ้าดื้อเดี๋ยวดื้อด้านคงขี้ไม่ได้ครับกำลังไม่ถึงแล้วครับคุณพ่อครับ นี่ก็ช่วยกันดูช่วยกันคอยประคองครับ ช้าง ลงแล้วครับลงแล้วครับตอนนี้ว้าว วู้ฮู้ ฮะ ทำไปกินไปเล่นไปครับ ช้างเป็นสัตว์ที่เกิดมา เฉพาะด้านของช้างก็คือ ชักลากครับไว้บรรทุก สิ่งของเป็นสัตว์ยานพาหนะครับ มา เพื่อขี้ครับ หมู เพื่อไว้ กินเนื้อครับเกิดมาเพื่อใช้ประโยชน์จาก เนื้อของหมูครับคือ ไว้ให้ มนุษย์กินครับ นะครับไก่ก็เหมือนกันครับ นะครับ ทีนี้ผมถามว่า ไอ้พวกที่ว่า ไม่เข้าใจธรรมชาติของสัตว์นะครับ ผมถามว่า คุณยังกินเนื้อหมูกินเนื้อปลากินเนื้อไก่ไหมครับ ถ้ายังกินเนื้อหมูกินเนื้อปลากินเนื้อไก่ หรือว่ายังกินสัตว์ซึ่งมีชีวิตทั่วไป นะครับ โปรดจงเข้าใจ ในการ ใช้ ช้างนะครับ แล้วก็วิถีชีวิต ของคนกับช้างด้วยครับ ไม่ใช่ว่ามาเสือกทำเต้าแบบโง่ๆแบบควายควายครับ เกิดเป็นคนเนี่ยทำตัวเป็นควายครับมันทุเรศนะครับ อะไรล่ะน้อยมึง ดูอยู่ข้างหลังลูก ให้มันเดินขึ้นมาดาพ่อไหม
อ๋อนั่นน่ะมาตอนนั้น
มาด้วยปะ
แต่แค่นั้นไม่รู้ทำเจ้าบ้านได้แต่แค่นั้น หลอนเลยไม่มีคนไม่ปลุกเลย
นั่นผู้โบราณ
นี่แหละก่อน หรือว่าอะไรอย่างนี้ว่าให้ตามกว่าเพื่อนไว้ก่อนอย่างนี้
ไม่ได้เว็บไปน้อยนี่เว็บไปตาขึ้นลงกวน เกือบตายน้อย รถก็ไม่มีเว็บ ไม่ใจร้อนเนี่ย มาเอ้ยมาเอ้ยใจมาเอ้ยไม่ใจสักเดินแล้วเรา เนี่ยนู่นเนี่ยวันนี้นะต่ำมาไม้ปะนะ มาอยู่บันควนบันโดนะ
โอ้เพื่อนกันนี่คอนโด
<laughs> วันชั้นเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้เรามา
พอนั่นนะพอถ้าขึ้น ตีไว้ถึงนะ ตึงไอ้พวกตีว่าพวกนี้ลาทีละตอนนั้นนะโดม ลาทีละตอนนั้นนะ มันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเลยนี่ว่าจังว่าเวลาผ่าจางขึ้นมาว่างอีทึ่งนั่นเนอะเห็นไหม ทึ่งมาไม้ละลงนี่ ไม้ละลงมันเทียละที่ต้นไม้ยิกจางทิ่มจางน้องจางใช่ไหม ไม่ใช่ละขึ้น เลยใต้ มาดูมาไปพูดรู้ไป วันนี้ฉันเป็น นู่น3 ตนนะมันทั้งหมดยังมันก็5 ตนเยอะกี่ดีจอยหนังอยู่กัน ฮะ โอเคโอเคครับ เอาไว้ฮะฮะ โอเคครับไลฟ์สดจบตอนนี้ครับสวัสดีครับ